สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พามาเที่ยวป่านะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ ป่าเห็ดนะคะ <laughs> มาเก็บเห็ดนะคะ พี่น้องนำมาเบิ่งว่าสีใดหรือบ่ได้นะคะ ตอนนี้ยังบ่ได้จักดอกอยู่นะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เราอยู่ป่าที่บ้านกอกอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ ทุกคน ยังบ่เจอจักดอกได้จักดอกละป้า
ได้หลายแล้วเด้ป้า
ใส่มาเบิ่งกันน่ะ
ข้ามหน้านี่
ใส่ ป้าดป้าแม่ป้าคือได้หลายแล้วไก่เต็มตาแล้วว่าของป้ามังนะคะ
นี่ คอยนี่
อันนี้เฮ็ดทานมันบ่
อืม
โอ้ของป้ามังได้หลายแล้วคือหมานแต่ว่ากระตานี่ ดิฉันยังไม่เจอ แม้แต่ ดอกเดียวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เนี่ยของเพิ่นได้หลายแล้วเนี่ยค่ะยังบ่ทันพอจักดอกอยู่พี่น้องเลย สิได้น้ำเพิ่นบ่วันเถาเฮ็ดนะคะ ขึ้นไปห้างไหนอันนี้ ครั้งแรกเลยค่ะพี่น้อง มาหาเก็บเห็ด นาติงเบิ้งประมังแล้วได้เกือบเต็มตาแล้วเห็ดทานมีแต่ดอกใหญ่ๆไหม มันคือเจอวะ
เฮ็ดอันนี้มันออกเป็นหมู่เจ้าเฮ็ดพักกัน
บ่ ถ้าเห็ดทานมันออกเป็นมูเตะป่ะ คันพ่อมันสิแบบ อยู่เป็นกลุ่มมันบ่
โม่นี่อยู่
ประมาณได้หลายแล้วเกือบเต็มตาแล้วเห็ดทานน่ะนี่เจอเห็ดทานแล้วฟางฟางฟาง นี่แม่นบ่นี่
ใส่
นี่
มองขามึงสิเหยียบอันนึงแม่นบ่
ใส่
ใส่เห็ดกัน
นั่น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 
เออนี่ละหาหมู่มันเลยเอา
สิมีหมูบ่ล่ะ
ฟางมาเอาฟางนี่
ป้าเบิ้งให้แน่นี่
หาหมู่มันบาน
โอ้ยมันเน่าแล้ว
เอาได้เอาได้นี่ละแซ่บ
นี่ จนว่ามันแห้งแล้วป้านี่
ได้เอาไป
อุ้ยนี่นะคะ นี่ได้ดอกหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่า มันคือสิเป็นนะเอาอยู่ฟางอะล่ะ กินได้บ่เนาะคือเป็นยังสี่หรอวะแต่ว่ามันดำมือซืนบ่เห็ดทาน ประมาณได้หลายแล้ว โอ้ได้ดอกหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องได้ดอกหนึ่งแล้ว
ยังแหละ
ได้หนึ่งดอกแล้วค่ะเห็ดทานนะคะ เย้ภารกิจสำเร็จแล้วได้หนึ่งดอกนะคะ ทุกคน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอามันคือบ่มีหมูคือของป่าหมังวะ ของป่าหมังคือมีหมูของหนูคือบ่มีหมู โอ้ยหมดกัดหู หมดกัดหัวพี่น้อง ทั้งหมด โอ้ ได้ดอกหนึ่งค่ะได้ดอกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่งดอกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เห็ดทานมานะดำปืดๆแต่ว่ารู้สึกมันจะแก่แล้วเนาะหันเนาะ เออ โอ๊ย หาต่อไป มากันหลายคนอยู่ค่ะสี่หาคนนะคะพาเพิ่นมาเก็บเห็ดนะคะครั้งแรกที่เขาป่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าภารกิจสำเร็จแล้วเพราะว่าเอ็มเจอหนึ่งดอกแล้วนะคะเอาหาต่อไปหาต่อไปจะยังไงสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าได้หลายหรือได้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวยางหาเห็ดก่อน ไป มากับน้องสาวค่ะ น้องสาวแล้วก็ละป้าแล้วก็หลานสาว แล้วก็ลุงนะคะมาหลายคนอยู่ ขับรถมาให้เพิ่น นาติ้งกับบันไดจักดอก <laughs> มันก็จะมีเรื่อยๆยี่ดอกไปหาไปเรื่อยๆเนาะ วิธีการหาแต่ว่าเอไม่มีอุปกรณ์เลยหรือบ่มีเสียมบ่มีหยังมาเลยพี่น้อง มันโผล่ขึ้นมากอะก็คือได้นะคะ เออป้าได้บักหลายหนึ่งมีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่พร้อมเด้ของเราอะ หาก้อนค่ะหาก้อน ตะกี้เพิ่นบอกว่าเห็ดทาน ดำๆมาหั่นเห็ดทานนะคะ หาต่อค่ะ ดูชุดมาหาเห็ดนะคะทุกคน <laughs> เริ่มเมื่อยแล้วเด้อค่ะโอ้ยหมดกัด หมดกัดหมดกัดไปลูกไปมันจะกัดจะกัดไป ได้เห็ดอย่างเชียง ว้ายเห็ดกอไข่มาทางว่า น้องสาวได้เห็ดกอไข่นะคะดอกไงบ่ อู้ เห็ดกอไข่นะคะได้เห็ดกอไข่น้องสาวได้เห็ดกอไข่ มันคือบ่มีหมูอ่ะ เอื้อได้เห็ดท่านมาชิง นะคะน้องสาว ได้เห็ดแต่มาเบิ่งได้ยักดอกแล้ว
ดอกเดียว
เบิดกระต้าได้ดอกหนึ่งค่ะเห็ดกอไข่นะคะ มันน่าจะมีหมูเนาะ ยายรุ่นใดไปยายรุ่น ไปสองดอกว่าเป็นอย่างหรอกเขากับไปแกงร่วมกัน <laughs> มาเลยหลายคนได้จักดอกกับไปแกงร่วมกันนะคะนี่คือป่านะปวดโอ้ โอ้โอ้โอ้ เยินไหนไปเยิน ฮะ โอ้ เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะคะหลังจากที่ภารกิจเราจบว่ามื้อนี้เขาสิได้หลายปานใดค่ะขอยางก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน